เราก็จะหัดเลี้ยวในซอยแคบกันนะคะ เพราะว่าเลี้ยวในซอยแคบได้ก็ออกถนนใหญ่ได้ค่ะ ฝึกกันขับรถร่วมกับคนอื่นบนถนน เบรกชะลอ เบรกเอาไว้ลูก หัวรถถึงปากซอยเนี่ย หัวรถถึง เบรกแล้วเลี้ยวลูก เลี้ยว หมุน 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 พอ เบรก แล้วก็คืน เพราะมันเป็นซอยแคบ ไม่คืนแบบนั้นลูก ไม่ต้องรีบ แค่หนูเบรกเอาไว้หนูก็เอาอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญถ้าหนูไม่เบรกแล้วหนูไปนั่งหมุนพวงมาลัยทันทำไมรถเราเอียงซ้ายลูกหนูไม่กลัวเบียดเนี่ย ถ้ารถเอียงซ้ายจะเบียดกำแพงนะคะ เลี้ยวหมุนดีๆลูก ดีๆ สวยๆดีๆ เบรกมีไงลูก เบรกมี ทำไงหนูถึงจะคืนทันนะครู ก็แค่แตะเบรกลูก หัดแตะเบรกให้เป็น ชะลอรถให้เป็น เพราะอะไรเวลาที่หนูวิ่งไวๆอยู่บนถนนน่ะ หนูวิ่งไวๆอยู่บนถนนแล้วเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นน่ะ มันทำได้แค่ชะลอนะ ไม่ใช่เบรกจอด ถ้าเบรกจอดน่ะคือชน รถคันหลังชน อันเนี้ยเนี่ยเรามาหัดควบคุมรถซิ รถเราวิ่งช้าๆ เราหมุนไม่ทัน เราได้ชะลอลดความเร็วลงไหม เราทำได้ไหม มันเป็นการฝึกแตะเบรกนะคะ ระยะของเบรกอ่ะ มันไม่มีเหยียบสุดแล้วก็ปล่อยขึ้น มันไม่ได้มีแค่นั้น ลดความเร็วลง เบรกชะลอด้วย นี่โผล่มาทางซ้ายจะทำยังไงเนี่ย พุ่งหลามาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาดูนะตกใจ มีมอไซค์มาจริงเดี๋ยวจะตกใจ เวลาครูพูดเตือนอะไรแล้วเดี๋ยวมันเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นจริงอย่างที่ครูพูด เพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ หลังจากที่วันแรกครูสอนเลี้ยว แล้วก็สอนเบรกไปแล้ว เราก็จะเริ่มออกถนน เพราะเมื่อวานเราอยู่ที่ที่หนึ่งที่วนไปวนมา แล้วเริ่มออกถนนกัน ขับร่วมกับคนอื่นบนถนน แต่เราก็จะไม่ออกถนนใหญ่เพราะเรายังขับไม่เป็น ขับรถให้เป็นก่อน อยู่ในซอยแคบ ขับร่วมกับคนอื่นบนถนนได้ แล้วเดี๋ยวเราออกถนนใหญ่ได้เอง ไปแบบมี เวลาเราหัดขับรถเนี่ย ไปแบบมีขั้นมีตอน อย่างที่ครูเคยบอกแหละ ขับไม่เป็นไม่ออกถนนไป ไปเถอะ เอาไปหลบมันทำไมล่ะ ไป เห็นไหม ไม่เห็นชนเลย ไป นี่เราก็หัดเข้าโค้ง หัดเลี้ยว อะไรให้มันตรงทางนะคะ เวลาออกถนนใหญ่จะได้ไม่เลี้ยวชนใคร ไม่เลี้ยวเบียดใครเขา เพราะบนถนนใหญ่รถมันวิ่งไว เราขับให้มันคล่องก่อนให้เราไม่กลัว ลดความเร็วลงลูก เบรกชะลอ อย่าเบียดซ้าย พอเลี้ยวแล้วมันเบียด วิ่งมาตรงๆ ให้อยู่ในช่องของเรา แต่อยู่ตรงๆ ในช่องในเลนของเรา หันหน้ารถไปทางซ้าย พอถึงปากซอย ค่อยหันหน้ารถไปทางซ้าย มือหมุนมาสิลูก คืนทำไมลูก มือหมุนมา แล้วเบรก ชะลอ จอด มือก็หมุนไปด้วยสิ จะเคลื่อนรถมาก็ต้องหมุนไปด้วย อันนี้เตรียมเลี้ยวเพิ่มด้วยลูก ขวาว่างไหม หนูไม่กลัวทางซ้ายเหรอลูก มาแล้วมาแล้ว เลี้ยวมา เบาๆ อ้าวคืนลูกคืนคืนคืน เห็นไหม มันอยู่ที่ว่าหนูคืนเนี่ยหนูเลี้ยวมาแล้วตรงทางไหมเห็นไหมรถคันหลังไม่เห็นมาชนเราเลยเรากำลังเลี้ยวอยู่ใครจะวิ่งมาชนเราลูก ในระยะห่างๆอ่ะสมมติเราเลี้ยวมาแล้วมีรถมาก็อย่างเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วแต่หนูก็ไม่ต้องรีบลน เพราะรถมันเบรกทุกคันลูกหนูลงข้างทางแล้วเนี่ยอย่างเมื่อกี้สิ่งที่หนูต้องทำคือเบรกนะคะไม่ใช่หลบลงข้าง เบรกให้เขามาก่อนแล้วค่อยไปอะไรเงี้ยเนี่ยหนูเบียดซ้ายไหมลูก ที่ครูกำลังสอนอยู่ตอนนี้มันเป็นทักษะการขับบนถนนร่วมกับคนอื่นนะคะเพราะนี่มันคือถนนคือทางละ ที่มีรถวิ่งสวนไปสวนมา หัดหลบกันให้เราไม่กลัว ถ้าอยู่อย่างนี้ยังกลัวยังไปไม่เป็นเลยออกถนนใหญ่มันก็ไม่เป็น ถนนใหญ่ไม่ได้ยากหรอกถ้าเราเลี้ยวเป็นเบรกเป็นมันไปได้เอง ถ้าเราไม่กลัว เรารู้จักรถของเราเรามีความมั่นใจว่าเราควบคุมรถได้อะมันไปได้เองอะค่ะถนนใหญ่ โอเคไปรู้จักเบรกนะคะ ขับรถนะรู้จักเบรกนะแหละจะปลอดภัยไม่ใช่เหยียบแต่คันเร่งอย่างเดียวใครเหยียบคันเร่งอย่างเดียวไม่รู้จักเบรกเลยมีอะไรก็ไม่เคยเบรกมีหลุมมีอะไรไม่รู้จักเบรกเลยไปอย่างเดียวอันนั้นคือยังขับรถไม่เป็นนะคะ ให้พ้นเขาก่อนนะไม่ต้องรีบเข้าดูกระจกซ้ายก่อนลูกมองกระจกซ้ายพ้นยาง แล้วเหลือบตามองไม่ใช่หันหน้าไปมองลูก ปิดสัญญาณไฟ เหลือบหางตาไปคือเราวิ่งเรากะก่อนอันดับแรกกะว่าพ้นแล้วแล้วก่อนเข้าเหลือบมองซิโอเคพ้นแล้วจริงๆแล้วค่อยเข้ามันไม่ได้มีรถสวนมาไม่ต้องไปรีบปาดหน้าใครเข้าหรอก กระจกขวาว่างมองข้างหน้าว่างถึงปากซอยพอเราถึงปากซอยก็เลี้ยวข้ามไปลูก สลับเท้าวางเบรกมั้งนะ ไม่มีใครเขาเหยียบคันเร่งเลี้ยวกันนะลูกรออะไรอยู่ รอให้รถตรงคืนไม่ทันนะคะ แล้วหนูจำไว้นะ จะเลี้ยวครูไม่เคยที่เหยียบคันเร่งแค่เหยียบคันเร่งถอนคันเร่งแล้วก็เลี้ยวเลยเหยียบเท้ายังอยู่ที่คันเร่งตลอดเวลาครูไม่เคยทำเลย จนถึงทุกวันนี้ครูก็ไม่เคยถ้าครูจะเลี้ยว แต่คันเร่งมาพอถึงปากซอยครูต้องแตะเบรกบ้าง หาจังหวะหันหน้ารถได้แล้วครูก็ไปแตะคันเร่งใหม่ มาครูไม่เหยียบคันเร่งเลี้ยวเหยียบคันเร่งแล้วหมุนพวงมาลัยเลี้ยวเนี่ยไม่ ถ้าครูเหยียบคันเร่งหมายถึงครูหันหน้ารถไปแล้วครูแตะคันเร่งเลี้ยวเข้าไป ถ้าหนูเอาเท้าวางแต่คันเร่งอย่างเดียวอยู่ๆขับเพลินๆมีรถโผล่ออกมาจากซอยเราจะเลี้ยวเข้าซอยมีรถโผล่ออกมาหนูเอาเท้าวางแต่คันเร่ง ถึงหนูมาเบรกตอนนั้นมันก็หัวทิ่มหัวตำ พอเท้าไปอยู่ที่คันเร่งเผลอๆตกใจจะได้เหยียบคันเร่งพุ่งเข้าซอยนี่แหละ ดีๆลูก เนี่ยขับทางตรงไม่ใช่ปัญหา แต่คันเร่งก็ง่ายที่ยากคือเลี้ยวกับการใช้เบรกเพราะถ้าใช้เบรกไม่เป็นมันจะชน นี่ครูก็สอนเลี้ยวนะคะ เลี้ยวในซอยแคบ ออกถนนใหญ่ก็จะไปได้เอง ค่อยๆลูกค่อยๆตั้งอกตั้งใจดีๆไม่ทำแบบกะๆเอา รออะไรลูกไม่คืนนะลูก คืนไปแต่คันเร่งไปลูก จะไปรอให้ตรงก่อนอ๋อเหยียบคันเร่งก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มคืนไม่ได้ค่ะรถมันพุ่งไปแล้วมันจะทำให้เสียจังหวะตอนคืน เราต้องเริ่มคลายมือคืนแล้วก็แตะคันเร่งไป อย่าเอาความเร็วมาก่อนเอาทิศทางของรถก่อนความเร็วทีหลัง ความเร็วให้มันมาทีหลังลดความเร็วลงลูก หันหน้ารถ นิดเดียวลูกแค่เตรียมเลี้ยวแล้วจอดดีๆ จอด อย่าแค่ชะลอนะคะอย่าแค่ชะลอดูเพราะมันอาจจะดูไม่ทัน จอดถึงปากซอยจอดเราอยู่ทางโทต้องจอดรถทุกครั้ง อ่ะเลี้ยวด้วยลูก เลี้ยวยางเลี้ยวอย่าเอาแต่ความเร็วลูกอย่ากลัวรถไม่วิ่ง พวงมาลัยก็เริ่มหมุนเป็นแล้วนะคะดูวิธีการหมุนนั่นแหละที่ครูสอนเห็นไหม ไม่ใช่หมุนหมุนสาวสาวไขว้ๆมือ เลี้ยวเยอะก็แค่หมุนเยอะ เลี้ยวน้อยก็หมุนน้อย ไม่ใช่หมุนไวกับหมุนช้า นี่เรียนวันที่2นะคะก็เริ่มได้แล้วค่ะเริ่มรู้แล้วไอ้รถมันขับยังไงตอนนี้เราฝึกทักษะการขับบนถนนกันอยู่นะคะ การขับร่วมกับคนอื่นเลี้ยวเข้าซอยแคบ เราขับในซอยแคบได้เราจะขับออกถนนใหญ่ได้ไม่ใช่ปัญหาถนนใหญ่ก็แค่ขับให้ตรงทางแค่นั้นเอง ทักษะจะมาหลังจากที่เรามีพื้นฐาน การขับที่ถูกต้องที่ดีแม่นยำแล้ว เนี่ยรถยังเซเข้าข้างทางเงี้ยไม่เรียกว่าไม่แม่นนะคะ เห็นรถสวนมาหน่อยนึงรถวิ่งความเร็วหน่อยนึงเริ่มเซ ขับรถตรงทางไว้ที่สำคัญออกถนนใหญ่มันใช้ความเร็ว เบียดชนได้ตลอดเวลา เบรกชะลอลูกให้เขาเลี้ยวเข้ามาก่อนเอาไม่หลบซ้ายด้วยลูกขับตรงค่ะ ให้ตรงทางตัวเองดีๆ รู้จักให้ทางกันถ้าให้ทางก็ให้เป็นลูกให้ทางกันให้เป็น ไม่ใช่จะหลบคนอื่นตลอดเวลาเลยลงซ้ายตลอด ดูให้ดีลูกจอดสนิทดูซ้ายขวาให้ดีแล้วไปอย่างตั้งอกตั้งใจลูกไปเลี้ยวตั้งใจตั้งใจเลี้ยวลูก เวลาเลี้ยวนะเขาตั้งใจเลี้ยว ไม่ดูแล้วรถมาไม่มากำลังเลี้ยวอยู่เพราะเราก่อนที่เราจะเลี้ยวข้ามออกมาเราดูดีแล้วว่าไม่มี แปลว่าอะไรตอนเลี้ยวตั้งอกตั้งใจเลี้ยวไม่รีบไม่เลี้ยวแบบลนๆรีบๆก็ไม่หนีเลี้ยวแบบหนีใครหนีคันข้างหลังกลัวเขาจะว่าเอาว่าเราเลี้ยวช้าก็ไม่ ตั้งใจเลี้ยวให้ตรงทางเท่านั้นเอาเปิดสัญญาณไฟได้ลูกจะแซงจะเปลี่ยนเลนอะไร กระจกข้างมอง กระจกข้างเขามองตอนก่อนเลี้ยวก่อนเปลี่ยนเลน ไม่ใช่ขับตรงๆแล้วมองตลอดเวลา เบรกชะลอให้เขาไปก่อนเราไม่เลี้ยวตัดหน้าใครเบรกชะลอไว้ เบรกชะลอจอดอย่าให้เลยปากซอยหัวรถทำเลยปากซอยลูกเลยแล้วหนูจะเลี้ยวไงเลี้ยวเข้าซอยไงเนี่ยถ้ามันเลยปากซอยหนูจอดแค่ปากซอยลูก นี่ก็ไม่ยอมเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวจะเลี้ยวแล้วเข้ามาเปิดชาวบ้านชาวเมืองเขาจอดรออยู่นี่ ถ้าเขาเปิดตั้งแต่ไกลๆเราได้เลี้ยวไปแล้ว เราก็ไม่ทำแบบนี้นะคะเลนซ้ายลูกหนูจะไปไหนเนี่ย
เลนซ้ายค่ะ
ดูด้วย ไปซ้ายแต่ที่หนูหมุนเยอะๆนะจะไปเลนขวาลูก โฟกัสไปเลนซ้ายไว้ค่ะ รู้ว่าเลี้ยวไปเลนซ้ายแต่หนูได้โฟกัสตั้งใจหรือเปล่าเพราะหนูหมุนเยอะๆนะไม่โผล่กลางถนนหรือเปล่าห้ามกินเลนขวาเวลาเลี้ยว เลี้ยวขวาเข้าซอยยังห้ามกินเลนต้องอยู่แต่เลนซ้ายเท่านั้น ครูสอนให้เปิดสัญญาณไฟตั้งแต่เนิ่นๆเพราะอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยมีรถรอเลี้ยวเราก็จอดรอตั้งนานถ้ากระบะคันเมื่อกี้เปิดสัญญาณไฟตั้งนานเราเลี้ยวก่อนไปแล้วเพราะเราต้องเลี้ยวก่อน อันนี้อะไรจะเลี้ยวแล้วค่อยมาเปิด เห็นแก่ตัวขับไม่เป็น คุณเปิดสัญญาณไฟสิฉันจะได้เลี้ยวเข้าไม่ใช่มานั่งต้องจอดรอคาอยู่ นิสัยไม่ดี ขับรถเห็นแก่ตัวเอาแต่ตัวเอง ไม่นึกถึงเพื่อนร่วมทาง ครูเรียกขับไม่เป็นครูไม่เรียกขับเป็นคนแบบนี้ เห็นมอเตอร์ไซค์ด้านขวามือไหม ตาไวๆ ไม่หักหลบ จำเนี่ยที่ครูทำเนี่ย จะโอ้โหเห็นรถก็เซฟ พวงมาลัยสายไปสายมาเหมือนที่หนูชอบทำในซอยอ่ะ แค่เห็นรถมาจะเลี้ยวจะเข้าจะเลี้ยวข้ามจะอะไรเอาแล้วรถสวนมาหน่อยเอาแล้วเซลงข้างทางแล้วมันเซได้ไหมรถเราต้องนิ่งต้องตรงลูกลากขับออกถนน เมื่อตกใจอะไรหน่อยรถสายตกใจอะไรหน่อยรถสาย ครูพามาให้รู้ว่าไอ้ที่เราอยากรู้ว่าเราขับออกถนนได้ไหมอ่ะทำยังไงมันถึงจะออกถนนได้ก็แค่เลี้ยวเป็น มีสติเลี้ยวเป็นเลี้ยวตรงขับรถตรงทางเราไม่กลัวเราสามารถควบคุมรถได้มันออกถนนใหญ่ได้เองจริงๆอย่าขับเบียดซ้ายขับรถให้ตรงทางไว้ ลดความเร็วลงเห็นข้างหน้าไหมมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีรถตันทาง ขวาว่างไหม
ไม่ว่างอะ
ไปเตรียมไปไปคันเร่งคันเร่งคันเร่ง ปิดสัญญาณไฟต้องมองเตรียมไว้นะคะไม่ใช่แบบ เดี๋ยวพอได้แล้วค่อยมาดูว่าไปได้ยัง ดูเตรียมไว้มันมีคันนี้มาคันเดียวแล้วก็ขับช้าๆด้วยเดี๋ยวรถจะเลี้ยวตัดหน้าเนี่ย เอาตรงๆลูกขับเลนนี้แล้วขับไปเรื่อยๆตรงๆคอยมองข้างหน้าใครจะเข้ามา ตัดหน้าเราไหมเบรกกระชั้นชิดคันหลังก็ชนนึกในใจไว้ด้วย อยากออกถนนใหญ่ได้อย่างปลอดภัยหนูต้องคุมรถของตัวเองให้ได้เวลาเลี้ยวต้องตรง จะเบรกจะแตะคันเร่งต้องไม่ขาดไม่เกิน หนูจะออกถนนใหญ่ได้ ปลอดภัย ถ้าอยู่ในซอยยังไม่เก่งห้ามออกถนนใหญ่ อันนี้ครูพาออกได้เพราะครูเป็นครูครูพามาสัมผัสว่าการออกถนนใหญ่มันเป็นยังไงมันต่างกันยังไง ถ้าหนูอยู่ในซอยไม่เก่งหนูจะออกถนนใหญ่เก่งได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ หนูต้องอยู่ในซอยให้เก่ง ลดความเร็วลงไม่ต้องขับเร็วหรอกข้างหน้าเนี่ยเขาทำอะไรกันม่วนต้วนนะมองไว้ล่วงหน้า ไป ไม่มีอะไรแล้วไปต่อ แล้วขับรถให้ตรงๆไว้ไม่ใช่เซซ้ายเซขวาตลอด ไป การออกถนนใหญ่มันสำคัญต้องฟังครูไม่ฟังครูมันไปไม่ได้หรอกเพราะนักเรียนขับไม่เป็น แล้วครูให้ทำเองด้วยครูไม่ได้ทำให้ ไป ขับเลยตรง ถ้าตรงไหนที่รถเราเริ่มสายเริ่มเซแปลว่าความเร็วมันเกินให้หนูถอนคันเร่งแล้วประคองรถให้ตรงแล้วค่อยถึงจะแตะคันเร่งไปใหม่ เบาๆลูกทางรถไฟทำอะไร ไป ไป ลดความเร็วลงหน่อยค่อยๆปล่อยเบรก ไป ครูสั่งไปลูก แค่ค่อยๆไปเพราะมันกระแทกแค่นั้นเอง
ตรงตรงแล้ว
ไป
เลี้ยวขวาเหรอ
ไป ไป ถ้าเลี้ยวครูบอกให้หนูเลี้ยวล่วงหน้าแล้วไหมลูก เนี่ยไอ้ชอบคิดเองนี่แหละ หนูคิดว่าเอ้าครูก็ไม่ได้บอกอะไรให้ทำอะไรเลยครูสั่งให้ไปหนูคิดว่าหนูจะเลี้ยวเอ้า เลี้ยวไหมคะเลี้ยวไหมคะถ้าเกิดจะเลี้ยวครูก็บอกให้หนูเลี้ยวแล้วสิลูกหนูลดความเร็วลงไม่ต้องขับหนีใคร มันจะชน เมื่อกี้นะตรงทางรถไฟอ่ะทำแค่ว่าลดความเร็วลงนิดนึงเพราะมันถ้าเราเหยียบคันเร่งไปเลยมันก็กระแทกแค่นั้นเองกระแทกทางรถไฟแต่ถามว่าเบรกค่อยๆคลายมันก็ไม่ได้ถนนโล่งขนาดนั้นลูก ก็เผื่อคันหลังด้วย เราขับช้าเกินไปขวางทางคนอื่นเขาไหม เดี๋ยวพอถึงทางแยกข้างหน้านะมันจะอันตรายหนูฟังครูให้ดีๆ ลดความเร็วลงหน่อยลูก ค่อยๆลูกค่อยๆ ไปตรงไป ระวังอย่าเหยียบคันเร่งเยอะลูกต้องค่อยๆไปก่อน เนี่ยเท้าวางเบรก หนูเห็นทางหนูไหมลูก ปล่อยเบรก ปล่อย ไป ไป เห็นไหมหนูหมุนพวงมาลัยหนูไปไหนหนูจะเซซ้ายเลนหนูทางนี้ลูกชิดขวาแล้วตรงไป ที่คุณ หนูทำท่าอะไรเห็นรถทางขวาหนูจะเซซ้ายแล้วเอ้ามันเปลี่ยนเส้นทางกลางแยกกันไม่ได้นะ ต้องรู้จักเส้นทางของหนูนะลูก หนูหักหลบซ้ายหักหลบซ้ายอย่างเดียวนั่นไม่ได้ปลอดภัย
อ๋อหนูเข้าทางขวาได้หนูเข้าทางนี้ไหมคะ
ก็เปิดสัญญาณไฟลูก ครูหมาครูก็เลี้ยวทางนี้แหละ อ่ะไปวิ่งไปถึงปากซอยแล้วก็เลี้ยวลูกเอาเท้าวางเบรกหน่อยลูกชะลอหน่อยเบรกชะลอปล่อยเบรก เลี้ยวลูก ไป เนี่ยเลี้ยวตรงทางเหมือนที่ครูสอนเมื่อกี้เนี่ยเลี้ยวมาเนี่ยมันตรงทางไหมเซสายไหมลูก ขับให้มันตรงทางสิลูก หนูไม่กลัวรถเบียดซ้ายหรอก ยางหนูแตกนะหนูเลี้ยวไม่ตรงทางนั่น ถึงทางแยกก็ลดความเร็วลง ไม่ใช่รีบเหยียบคันเร่งพุ่งไปแล้วก็ไม่ใช่จอดคาทางลูก ขับไปเลี้ยวเข้าบ้านลูกแล้วเดี๋ยวค่อยเอามอไซค์มาส่งครูก็ได้ ครูจะดูซิไอ้ถอยหลังเข้าซองมันแน่นไหมถ้ามีรถจอดว่างครูจะได้ให้หนูถอยหลังเข้าซอง สัก2 รอบก็ยังดี